สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของจ่าพันเกษตรชาวบ้านนะครับสำหรับวันนี้จ่าก็มีเทคนิคแล้วก็วิธีดีๆนะครับที่เราจะเก็บถนอม มะนาวนะครับเพราะว่ามะนาวเนี่ยเราใส่ตู้เย็นไว้ธรรมดาก็จะ เหลืองเร็วนะครับเราก็จะเสียไปในที่สุดก็มีวิธีการนะครับที่จ่าลองมาแล้วนะครับก็จะมาให้ท่านผู้ชม เผื่อนำไปใช้นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีเนี่ยครับถุงพลาสติกนะครับ แบบที่ใช้แล้วหรือ ใหม่ก็ได้นะครับมาตัดแบบนี้เพื่อจะมาซีลมะนาวนะครับส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีขวดเนี่ยครับ ขวดพลาสติกเหลือใช้นั่นเองนะครับก็เอามา ตัดแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็จ่าก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาตัดอาจจะใช้กรรไกรสังกะสีหรือว่าใช้กรรไกรใหญ่หน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะขอบตรงนี้เขาจะหนานะครับก็สำหรับวิธีการนะครับก็เดี๋ยวลองรับชมเลยครับ เราก็ใช้ เนี่ยนะครับถุงพลาสติกที่เราตัดเตรียมไว้เนี่ยนะครับ ก็นำมา เนี่ยครับซีลมะนาวนะครับ ก็ดึงตึงๆแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นะครับซีลเขาอย่างนี้นะครับ ได้แบบนี้ครับท่านผู้ชมที่เราซีลแล้วนะครับ เราก็ซีลมะนาวได้แบบนี้ครับท่านผู้ชมเราก็ซีลหมดเลยครับ ผิวเขาก็จะไม่โดนอากาศนะครับก็เมื่อได้แบบนี้นะครับเราก็นำขวดที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยเอามะนาวนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ เรานำมะนาวที่ซีลนะครับใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็นำไปแช่ตู้เย็นสำหรับมะนาวที่เราไม่ซีลนะครับเราก็กินมะนาวที่ไม่ได้ซีลก่อนนะครับให้หมดนะครับแล้วก็ค่อยมาใช้มะนาวที่เราซีลนะครับเพราะ เวลาเขาอยู่ในขวดแล้วนะครับก็จะ อยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะครับมะนาวที่เราซีลนะครับมาเก็บไว้ในตู้เย็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้นะครับก็จะได้สะดวกแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยครับที่จะเก็บมะนาวให้ใช้ได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับที่จะลองแล้วนะครับก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถนำเอาไปทำตามได้นะครับ ก็มีประโยชน์นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าพันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ